สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกทั้งเบิดเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็คำค่อยลอยลมเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อแลงช่วงสี่โมงเสร็จๆครับพี่น้องอากาศเย็นครับพี่น้อง เย็นจ้อยๆลงแล้ววันนี้ครับแต่แว่นก็ยังบ่ทันตกดินเด้อพี่น้องเนี่ย อ่าพวกนี้พ่อใหญ่สายก็อยู่กับหัวกับสวนแล้วพี่น้องอยู่กับสวนยางครับต้นยาง ยางนาครับพี่น้องพ่อใหญ่สาย รดน้ำต้นยางนาเด้อพี่น้องเด้อวิถีชีวิตครับพี่น้องมาพี่น้องมา พ่อใหญ่สายปลูกต้นยางร้อยต้นครับพี่น้องนะครับ ได้อายุปีกว่าครับพี่น้อง ปีเศษๆแล้วพี่น้องเด้อรดน้ำ หลังจากเดือนตุลาผ่านไปวันที่เจ็ดที่แปดครับ ฝนหายฝนขาดไปพายุโนรูนะครับ ก็หายไปแล้วก็เงียบเลยครับพี่น้อง เดือนตุลาทั้งเดือนก็บ่ตกครับพี่น้องบ้านพ่อใหญ่สาย พ่อใหญ่สายก็เลยเดือนหนึ่งแล้วก็เลยมาตัดหญ้าต้นยางครับพี่น้อง ต้นยางต้นยางแล้วก็มา ตัดหญ้าแล้วก็ รดน้ำครับพี่น้องครั้งแรกรดน้ำที่ได้เจอน้ำเดือนหนึ่งครับพี่น้องเดือนหนึ่งเศษๆเดือน ครับพี่น้องลักษณะต้นยางเพื่ออนาคตข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเพื่อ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 อย่างเพื่อว่า ได้ใส่พี่น้องได้ใส่ได้เก็บเห็ดพี่น้องพ่อใหญ่สายตั้งโครงการไว้ว่าสิ ปลูกเห็ดคือเพิ่นครับพี่น้องเอาเห็ด เสื้อเห็ดมาใส่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางไกลทางใดก็แล้วแต่เด้อคันเห็น สวนยางแล้วมีเคยคันได้ปลูกต้นยางได้ปลูกเห็ดเออ แนะนำเด้อพี่น้องเด้อเห็ดจังใดต่อต่อไปจักปีค่อยสิ เนี่ยครับพี่น้องนี่ จักปีค่อยสิเอ็น เอ่อเดินใส่เสื้อได้พี่น้องจะปลูกได้เออเม่นมาบอกเลยเด้อผู้ใดมีประสบการณ์ เกี่ยวกับปลูกเห็ดละโงกเห็ดหยังก็แล้วแต่ ใส่สวนยางครับพี่น้องเออแนะนำไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ่อใหญ่สายก็สิ เอ่อ เอาเสื้อเห็ดมาใส่ว่าสัตว์เด้อพี่น้องพ่อใหญ่สายก็สิ เปิดสปริงเกอร์บัดนี้เออหัดหดน้ำเอาหด แล้วแล้วล่ะครับพี่น้องหดแล้วแล้วล่ะนี่ปีกว่าพี่น้องเด้อต้นใหญ่มันก็ใหญ่อยู่พี่น้องเนาะ ดินอันนี้เป็นดินบาดินโคกพี่น้องดินโคก อ่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อให้กำลังใจพ่อใหญ่สายได้เด้อครับเด้อคันเห็นคลิปนี้แล้วก็ วิถีชีวิตครับอยู่กับหัวกับสวนครับพี่น้อง โครงการระยะยาวเพิ่นว่าแต่ก่อนตะกี้สมัยก่อนก็ว่าปลูกต้น พร้าวปลูกต้นตาลมันสิบ่ได้กินครับ ปลูกยิ่งปลูกต้นยางนี่ครับพี่น้องเพิ่นว่าต้นยางนี่แฮงสิบ่ได้กินว่าเพิ่นว่าแฮงสิบ่ได้ใช้ว่าซั่น เฮาก็บ่หวังใช้ไม้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ใช้ไม้บ่ได้ใช้ อ่า ประโยชน์จากไม้ดอกครับ เพราะว่าสมัยนี้เพิ่นใช้เหล็กเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนเบิดแล้วครับเนาะ เออเฮาก็เพื่อว่าอนาคตอันจ่อๆครับพี่น้องเพิ่นว่า สองสาม ปีก็สามปีก็หาเชื้อเห็ดมาใส่บ่ซั่นพี่น้องเพิ่นว่าแม่นบ่ คันผู้ใดมีประสบการณ์เกี่ยวกับ อ่า เชื้อเห็ดแนะนำไปเด้อพี่น้องเด้อ เม่นมาบอกแด่เฮ็ดจั่งใดขั้นตอน อันนี้พ่อใหญ่สายตัดหญ้าแล้ว เดี๋ยวอีกปีหน้าซั่นพี่น้อง พ่อใหญ่สายกับฝนสิมาเดี๋ยวสิก่นเหรียญบาทครับพี่น้อง ก่นฟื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 น ก่นเหรียญบาทแบบคว่ำขี้ดินนะครับพี่น้อง คว่ำขี้ดินให้มัน เอ่อ หญ้าบ่ให้มีครับพี่น้อง ให้มันเหลือตั้งแต่ดินเลยพี่น้องเนาะ หลังจากหั่นพ่อใหญ่สายก็ใส่สปริงเกอร์ไว้พี่น้องเด้ ใส่สปริงเกอร์ปล่อยไว้เลยพี่น้องเนาะ ให้มันชุ่มทั้งดินแน่บัดนี้ เอาซะละครับ พ่อใหญ่สายบ่มีหยังหลายดอก มื้อนี้ก็ได้อยู่กับฮั้วกับสวน เล็กๆน้อยๆ วิถีชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อ เรามาปลูกยางนากันเถอะ เพื่ออนาคตจะได้กินเห็ดนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เห็ด คันมีผู้ใดมีประสบการณ์เกี่ยวกับปลูกเห็ดใส่ต้นยางนา เม่นมาบอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อ เพื่อนๆ ชาวยูทูบทั้งเบิดทั้งหลายก็ได้ เอ่อ พ่อใหญ่สายก็รอจังหวะให้มันใหญ่จักหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่าครับ ท่านละครับ ฝากไปยัง เอฟ ซี เอ่อ อยู่ทั่วโลกพุ้นล่ะครับ ซุมื้อนี้เห็นกันเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไสก็แล้วแต่ เพราะว่าเทคโนโลยีมันล้ำหน้าแล้วเด้ เห็นกันเบิด นอกจากว่าสิบ่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เบิ่งเพิ่น เพิ่นเบิ่งเฮา เฮาต่างคนต่างให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ หวัดดีครับ